สวัสดีครับพี่สมัครเป็นนักพากย์ครับ เดี๋ยวทดสอบหน่อยนะ ลองพากย์แมตช์นี้ดู เอาละครับ เริ่มเกมมาบอลอยู่ที่โวเชคเชสนีเชสนีโยนไปกับจาคูฟบราซิคอฟสกี้แต่มีเบียร์เคียร์จานาซันเข้ามาบีบนะครับแต่บราซิคอฟสกี้แตะหลบไปได้ครับก่อนที่จะให้กับโซคราติสปาปาโดซาบรอสปาปาซาบรอสโยนไปทางปีกซ้ายให้กับยูซุฟเอ็นดิบเย่ครับเอาบอลลงสวยเหลือเกินเอาก่อนที่ทำชิงบอลทุนกับเบโนเอสตูเอ็นกอโตครับบอลอยู่ที่เอ็นดิบเย่อีกครั้งหนึ่งครับจ่ายคืนเลยกับเควินกลอสควยสนะครับและมีสเตฟานลิสไซเนอร์เข้ามาประกบครับเลยเลือกจ่ายให้กับโชคิโชเวียกครับแต่ว่าโดนตัดบอลไปได้โดยเชมีสวับตีตันนะครับส่งต่อให้กับลูคัสปีเชกนะครับจ่ายทุกช่องจังหวะนี้สวยครับหลุดไปทางบราเชออกุสตินครับตัดเข้าไปไหนกับจอร์จี้มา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 ดาดวิลลี่ยิงครับชนคานครับโอ้โหเมื่อกี้เป็นโกไหมเหรอมาได้ไงเอ้าแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินจากอังกฤษให้จุดโทษครับเป็นจุดโทษได้ไงวะกรรมการอธิบายว่าเนื่องจากมามาดาดวิลลี่เนี่ยยิงบอลไปชนคานนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินสาธารณะจึงต้องเสียจุดโทษไปนะครับอะไรวะ แล้วคนรับหน้าที่สังหารไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ดาวซัลโวของทีมครับวูฟฟวยฟวยฟวยโอ้ยเย็นๆฟวยฟวยอุเบมอุเบมโอซาร์นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับเรอัลแอตเลติโกนอยเดอร์ดิมเดสซี่แอตเลติกเอฟซีขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์ครับ แล้วตอนนี้ทดเจ็บสองดีครับ ไม่น่าทันแล้วครับ ไม่ใช่ตีเสมอได้ทันครับ ไม่น่าพากทันแล้วนะครับ จบเกมเลยครับ โอ้ พี่ครับมีตำแหน่งอื่นไหมไม่อยากเป็นนักพากย์แล้วครับ